สวัสดีครับผู้ชม ใครมีเหรียญต่างประเทศนะครับ ผมรับซื้อ2ปีนี้นะครับ ปีอื่นก็รับเหมือนกันนะครับแต่พิเศษสำหรับ2ปีนี้นะครับ ซึ่ง มีราคาค่อนข้างสูงอย่างมาก ใครมี2ปีนี้นะครับ สบายใจได้เลย มีเงินใช้ อย่างมากมาย นะครับใครมี2ปีนี้ เหรียญเจฟเฟอร์สัน นะครับ ใครที่เก็บเหรียญเหล่านี้ไว้ เยอะนะครับยิ่งเยอะยิ่งรวย ลองดูนะครับ เพื่อมี ใครมีนะครับ นำไปขายได้ รับซื้อนะครับ2ปีนี้นะครับปีอื่นก็รับเหมือนกัน แต่ ราคาอาจจะต่ำลงมาหน่อย แต่ถ้าเป็น2ปีนี้แล้วก็ผู้ชมโอ้โห ให้ราคาสูง อย่างมากมาย ใครมีเหรียญ2ปีนี้นะครับ ราคาเริ่มต้น 20,000 บาท แต่สภาพ ไม่ผ่านการใช้นะครับถ้าผ่านการใช้นะครับ 15,000 บาทผมให้เลย สภาพสวยงามนะครับ 15,000 บาท แต่ถ้าสภาพใหม่ ไม่ผ่านการใช้ 20,000 ครับ อย่าลืมนะครับใครมีนะครับนำไปขายได้ รับซื้อนะครับ ปี 1964 และปี 2004 ตามนี้นะครับ อ้าวเรามาดูเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา นะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับรับซื้อนะครับ ให้ราคา 20,000 บาท นะครับ เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญปี 2000 ประธานโทษด้วยครับ1964 นะครับใครมีเหรียญปีนี้นะครับรับซื้อนะครับราคา 20,000 บาท เห็นไหมผู้ชม 20,000 บาทนะครับ ครับเห็นไหม ที่ผู้ชมดูอยู่ตอนนี้ครับผมพลิกไปพลิกมาอย่างนี้คือเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ทีนี้ผู้ชมดูเหรียญทางด้านขวามือนะครับดูนะครับ ปึ๊บดูนะครับความโปร่งใสนะครับ ทั้งสองด้านเลยครับด้านหัวทั้งสองด้านเลยนะผู้ชมเห็นไหม <laughs> นี่เห็นไหมโอ้โหแปลกมาก นะครับ นะปี 2004นะครับเห็นไหม ปั๊บ <laughs> เห็นไหมครับเห็นไหม นี่ใครมีแบบนี้นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับราคา 20,000 บาท นะครับ 20,000 บาท นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้นะครับ ผมให้ราคา 10,000 บาท นะครับแต่สภาพต้องสวยงามนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งด้านก้อยและด้านสองด้านว่างกันเถอะกลับไปกลับมาก็เป็นด้านหัว นะครับถ้าเป็นแบบนี้ครับปกติทั่วไปนะครับ ไม่รับนะครับ2 ปีนี้ครับรับ2 ปีนี้ครับปีอื่นก็ได้นะครับขอให้มี ด้านหัวทั้งสองด้านนะครับที่เป็นรูปปั้นของเจฟเฟอร์สันนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับผมให้ราคา 20,000 บาท เดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอติดต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนไว้พบกันในวิดีโอดีๆนะครั้งหน้า ในครั้งต่อไปวันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. I don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be.